เปิดยอดเงินในบัญชีเอวาทายาทหมื่นล้าน มีเท่านี้จริงเห็นแล้วแทบไม่อยากเชื่อเลย กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสาวสวยออร่าน่ารัก เอวาปวรวรรณ วีรภุชงค์หรือที่เราคุ้นหน้ากันดีในชื่อของเอวาหกฉากครับจาน กับลุคคุณหนูสายเกรียนที่ปนใจทั้งหนุ่มและสาวไปโดยปริยาย จนมีชื่อด้อมว่าพระอาทิตย์ และต้องบอกเลยว่าประวัติของเอวาไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ เพราะเจ้าตัวนั้นเป็นทายาทไทยนครพัฒนา บริษัทยาชื่อดังของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซิน ที่ส่งออกขายในประเทศอาเซียนอีกด้วย อีกทั้งยังมีโรงแรมในเครืออยู่ 5 แห่งทั่วประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้น เพราะบ้านของเอวานั้นใหญ่โตอลังการ สูง 13 ชั้น ราคากว่า 1,000 ล้านบาท ล่าสุดทางด้านเอวาได้เจอกับนิกกี้ณฉัตรงานนี้ทางด้านนิกกี้ณฉัตรได้เข้าไปขอดูยอดเงินในบัญชีเอวา หลังจากเห็นทำเอานิกกี้ณฉัตรตะลึงตาค้าง ยอดเงินในบัญชีเอวาทายาทหมื่นล้าน โดยเอวาได้เปิดบัญชีให้ดูชัดๆ มีเงินทั้งหมด 2,816.72 บาท